ในสมัยเด็กๆนะครับมีซีรีส์ฮ่องกงอยู่เรื่องหนึ่งนะครับมีชื่อเรื่องว่ามังกรหยก ซึ่งมันจะมี3ภาคนะครับที่ผมได้ดูคือมังกรหยกภาค1นะครับก๊วยเจ๋งอึ้งยงแล้วก็มังกรหยกภาค2เอี้ยก้วยเซียวเหลียงนึ่งนะครับแล้วก็ดาบมังกรหยกนะครับซึ่งเป็นมังกรหยกภาค3นะครับซึ่งพระเอกชื่อเตียบอกกี้นะครับผมคลิปนี้จะพูดถึงภาพจำของมังกรหยกภาค2นะครับอย่างเดียวนะครับสมัยเด็กๆเนี่ยผมได้ดูเวอร์ชันตั้งแต่ปี 1983 นะครับที่หลิวเต๋อหัวเป็นพระเอกนะครับเป็นเอี้ยก้วยแล้วก็ปี 1995 นะครับที่กูเทเลอร์เป็นเอี้ยก้วยนะครับส่วนอีก2เวอร์ชันในปี 2006 แล้วก็ 2014 เนี่ยผมดูนะครับได้ดูผ่านๆแต่ดูไม่จบนะครับผม มังกรหยกภาค2เนี่ยถือว่าเป็นซีรีส์ฮ่องกงที่ได้รับความนิยมค่อนข้างมากเลยนะครับและครับผมเองก็ชอบมากเหมือนกันนะครับ มีภาพจำประมาณ 2-3 อย่างนะครับเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับก็คือว่าอันดับแรกคือนกอินทรีนะครับ คือภาคใหม่ๆก็ไม่เท่าไหร่นะครับคือเทคโนโลยีมันค่อนข้างจะดีนะครับก็ไม่ค่อยมีอะไรแปลกตานักนะครับแต่ที่จำได้สมัยก่อนนะครับภาคเก่าๆเนี่ยคือนกอินทรีนะครับ ก็นี่ฮะจะเห็นอยู่ในตามรูปนะครับไม่เหมือนนกอินทรีเท่าไหร่นะครับเหมือนมัสคอตตามสวนสนุกมากกว่านะครับ ก็ดูแล้วขำๆดีนะครับผม อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องนางเอกนะครับนางเอกของเรื่องก็คือเซียวเหลียงนึ่งนะครับกับฉากจำในตำนานนะครับนั่นก็คือฉากขืนใจนะครับเซียวเหลียงนึ่งนะครับ สมัยเด็กๆนะครับผมไม่ค่อยรู้สึกเท่าไหร่นะครับแต่ตั้งแต่ปี 1995 นะครับเวอร์ชัน1995 เนี่ยแล้วก็ปี 2006 นะครับเนี่ยตอน 2006 เนี่ยผมมีอารมณ์ร่วมอย่างแรงนะครับก็คือว่า ความรู้สึกบรรยายไม่ถูกนะครับแต่ว่าอยากจะทุบทีวีเข้าไปตีคนที่เป็นข่มขืนเซียวเหลียงนึ่งนะครับผมก็ไม่รู้ไปทราบใครเป็นเหมือนผมหรือเปล่านะครับผม ส่วนเรื่องสุดท้ายนะครับก็คือภาพจำนะครับเรียกภาพจำหรือเรียกอะไรดีล่ะคือเรียกว่า ข้อสังเกตแล้วกันครับผมสังเกตดูเหมือนว่า ซียวเหลียงนึ่งนะครับตั้งแต่เวอร์ชัน1983 นะครับไล่มาจนถึงเนี่ยฮะ ล่าสุดที่ผมได้ดูนะครับ 2014 นะครับผมมีความรู้สึกว่าเซียวเหลียงนึ่งเนี่ยหน้าเด็กลงทุกภาคนะครับทุกปีทุกปีทุกครั้งที่สร้างเป็นเวอร์ชันหลังๆเนี่ยหน้าเด็กลงเรื่อยๆนะครับไม่ทราบว่า หลายคนคิดเหมือนผมหรือเปล่านะครับอันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับผม